ขอบคุณอาจารย์ต้นค่ะ ก็ฟังก็เพลินมากนะคะ เหมือน มีนักวิเคราะห์มาวิเคราะห์สถานการณ์เศรษฐกิจให้ฟังนะคะ แต่ว่าก็เห็นตรงกันค่ะ เรื่องของความเร็วของข้อมูลที่จะนำมาใช้ เพราะว่าสถานการณ์โควิดมันเกิดขึ้นเร็ว แล้วก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้างไวนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องการตัวชี้วัดทางด้านเศรษฐกิจที่มีความไวพอๆกันแล้วก็บังเอิญมากว่าดิฉันเองเนี่ยก็พูดเรื่องนี้ตอนที่Big Four นะคะสำนักงบประมาณสภาพัฒน์แบงก์ชาติ แล้วก็กระทรวงการคลังเนี่ยเข้ามาชี้แจงในห้องกรรมาธิการงบประมาณพอดีเลย ก็พูดเรื่อง Rapid Macroeconomic Indicator เนี่ยแหละค่ะว่า ทุกวันนี้เนี่ยตัวชี้วัดต่างๆที่เราใช้มันมีทั้งความแลกใช่ไหมคะมันช้าไป มันจะดีเลย์ไปสัก 2-3 เดือน แล้วก็ความถี่เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มากพอนะคะ ถ้าเกิดลองเล่าเราฟังที่คุณฉัตรเล่ามาทั้งหมดเนี่ย เราจะไม่ค่อยจะเห็นหน้าคนอยู่ในนั้นเท่าไหร่ด้วยซ้ำไป ว่าสรุปแล้วเนี่ยโควิดมันกระทบกับชีวิตคนยังไง มันทำให้คน รายได้เป็นยังไง หรือว่าอาจจะมีจ้างงานเล็กน้อยนะคะตอนจบ ซึ่งคุณฉัตรเองก็ชี้เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วว่าสำนักงานสถิติเนี่ยไม่สามารถที่จะลงพื้นที่ไปจัดเก็บข้อมูลได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทุกวันนี้วิธีการวัดการว่างงานของประเทศนี้เนี่ยยังใช้วิธีการ เดินไปเซอร์เวย์ข้อมูลตามบ้านคนอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยค่อนข้างที่จะได้ข้อมูลที่มัน ดีเลย์ไปสักประมาณ1เดือนถ้าเกิดเป็นสำนักงานสถิตินะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็จะออกมาเป็นรายไตรมาส ซึ่งกว่าจะได้ไตรมาสต่อไปเนี่ยตอนนั้นประชาชนก็คงจะเริ่ม อดตายไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยนะคะถ้าจะพูดในความเป็นจริงนะคะ สิ่งที่เรายังไม่เห็นในนี้เลยก็คือรายได้คนเป็นยังไง ค่าจ้างคนเป็นยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆก็เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดที่สำนักงานสถิติทำนะคะ แล้วก็เป็นรายไตรมาส แต่ว่าก็เนี่ยค่ะด้วยความที่มีโควิดเกิดขึ้นเราก็เลยไม่สามารถที่จะรู้ เรื่องของค่าจ้างของแรงงานได้ ส่วนรายได้ครัวเรือนยิ่งหนักมากนะคะสำนักงานสถิติเก็บ ปีเว้นปีนะคะรายได้ครัวเรือนจะเก็บจากการสำรวจสภาวะ เศรษฐกิจและสังคมรายครัวเรือนใช่ไหมคะก็เก็บปีเว้นปี ปีหนึ่งเก็บรายได้ ปีหนึ่งเก็บรายจ่ายดังนั้นเนี่ย เราก็โอเคแหละเราจะพอจะรู้คร่าวๆทุกๆปีว่ารายได้ครัวเรือนเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าความถี่มันคือรายปีกว่าเราจะรู้ มันก็ผ่านสถานการณ์ในช่วงนั้นไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราแทบจะไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะเอามาใช้ในการประเมินผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับตัวคนจริงๆ ไม่ใช่แค่ผลกระทบของกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มันหดตัวหรือว่าขยายตัวอย่างไม่เป็นธรรมชาตินะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยก็เห็นแล้วว่าเนี่ย Google Trend Google Mobility Trend เนี่ยก็กำลังมา ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูรายงานสถานการณ์เศรษฐกิจรายเดือนของแบงก์ชาติ เขาก็จะเริ่ม incorporate ตัว Google Mobility เข้ามาละ ถ้าดูของสภาพัฒน์ก็จะมีอยู่ใน section หลังสุดๆเลย หลังสุดของรายงานรายไตรมาสของ GDP เนี่ยก็จะมีพูดเรื่อง Google Mobility Trend ละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่กำลังมา ดังนั้น step ต่อไปจะยังอาจจะไม่ใช่ดูแค่ตัว correlation นะคะจะต้องดูว่ามันวิ่งไปด้วยกันยังไง มัน co-integrate กันไปยังไงอ่ะมันคือมันเคลื่อนไหว movement มันไปด้วยกันยังไงบ้างด้วยนะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่ก่อนที่ข้อมูลรายเดือนจะออกนะคะ เราจะได้มีข้อมูลที่มันเป็น รายวันที่มันสั้นลงมาอีก เพื่อที่จะเอามา พยากรณ์ข้อมูลรายเดือน แล้วข้อมูลรายเดือนนี่แหละที่จะเอาไปพยากรณ์ข้อมูล GDP ซึ่งปกติที่เราทำกันมันเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ที่อยากจะให้เน้นก็คืออยากให้เห็น เวลาเห็นข้อมูลแล้วอยากให้เห็นหน้าคนขึ้นมาว่าตกลงแล้วตอนนี้ประชาชนทุกข์ร้อนแค่ไหน ค่าจ้างลดไปแล้วเท่าไหร่ หรือว่าตอนนี้การจ้างงานยังดีอยู่ไหม เขายังมีงานทำเพียงพอ ยังมี OT ครบชั่วโมงเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าโดนปรับลดไปยังไง ถ้าจะลองยกตัวอย่างให้ดูว่าเราจะดูแต่ GDP ได้ก็คือปี 2563 เนี่ย GDP เนี่ยถูกปรับลดลงไป 6% ใช่ไหมคะคือลบ 6 นะคะ แต่ว่ารายได้ครัวเรือนเนี่ยที่สำนักงานสถิติประกาศออกมาปรากฏว่าลบไป 10 ก็แสดงว่า คนทั้งประเทศรายได้ทุกอย่างในประเทศนี้ซึ่งรวมกำไรด้วยรวมค่าเช่ารวมดอกเบี้ยด้วยเนี่ย ยังติดลบน้อยไปกว่าเงินในกระเป๋าของประชาชนของคนที่เป็นคนธรรมดาที่เอามาคำนวณเป็นรายได้ครัวเรือนด้วยซ้ำไปนะคะแสดงว่ายังมีคนที่เจ็บน้อยกว่าคนที่เป็นประชาชนรากหญ้าทั่วๆไปด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นแล้วว่ากระบวนการการชดเชยเยียวยาหรือว่าช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบเนี่ยมันต้องการข้อมูลที่มันเป็น ความที่มันมีความถี่มากกว่านี้แน่ๆอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่กังวลต่อไปก็คือว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้ถ้าเกิดเรามองไปข้างหน้าที่หลายๆสำนักวิจัยต่างๆเนี่ยพยายามที่จะ forecast ตัว GDP นะแล้วหลายที่ก็พูดถึงเรื่องของเทรนด์ ในอนาคตด้วยว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมปีไหนนะคะแบงก์ชาติเองก็บอกว่า เทรนด์ของการเติบโตของ GDP อาจจะกลับมาเหมือนเดิมในปี 2570 ด้วยซ้ำไปซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องน่ากลัวเหมือนกันที่เราต้องมาคิดว่าสรุปแล้วเนี่ยด้วยความบอบช้ำทางเศรษฐกิจทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นจากโควิดเนี่ยการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจจะเป็นยังไงดูเรื่องของความซึมว่ามันจะซึมลึกซึมยาวแค่ไหนซึ่งประเทศไทยดูเป็นประเทศที่อันดับหนึ่งเรื่องความซึมของเศรษฐกิจอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนหน้าโควิดนะคะ ต่อจากนี้ไปเนี่ย
คุณไหมครับเหมือนที่แบงก์ชาติบอกว่าเหมือนเดิมในปี 2570 เนี่ยมันเป็นเซนส์ไหนครับหมายความว่ากลับมาโต 2-3% อย่างนี้เหรอครับหรือยังไง
เทรนด์นะคะเทรนด์ของการเติบโตก็คือเป็นความชันก็คือ
ที่กลับครับ
growth ว่าจะ อยู่ใน path เดิมตอนปี 2570
ครับ
ไม่ใช่ว่าขนาดของเศรษฐกิจจะกลับมาในปี 2570 อันนั้น
แต่ growth ใช่ไหม
คงไม่ใช่
growth ซึ่งจริงๆเดิมก็น้อยอยู่แล้วนะก็แค่จะกลับมา
ใช่เป็น growth ใช่
2-3% ก็ใช้เวลานานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกัน แล้วก็เนี่ยแหละค่ะมีปัจจัยเชิงโครงสร้างอีกหลายอย่างที่วันนี้เราอยากจะยังไม่ได้พูดถึงทั้งหนี้ครัวเรือนนะคะ ทั้งเรื่องของSME ต่างๆ ที่อาจจะต้องมีการปิดตัวไปนะคะ ว่ามันจะทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเร็วขึ้นหรือช้าลงนะคะ การปิดตัวของ SME จำนวนมากจะเป็นความเสียหายที่เป็นความเสียหายชั่วคราว หรือว่าเป็นความเสียหายแบบถาวรที่จะทำให้โฉมหน้าของเศรษฐกิจไทยมันเปลี่ยนแปลงไปในทันทีหนี้ครัวเรือนก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าการมีหนี้มากๆ เวลาที่เศรษฐกิจมันเริ่มดีขึ้นรายได้เริ่มเพิ่มขึ้นคนก็ ต้องนำเงินไปชำระหนี้คืนเนี่ยให้การฟื้นตัวเนี่ยเป็นไปได้ ยากขึ้นนะคะจริงๆแล้วก็เอาภาพใหญ่ก่อนเรื่องของนโยบายการเงินการคลังใช่ไหมคะนโยบายการคลังเนี่ยมันก็มีปัญหาจริงๆนะคะเมื่อสักครู่ฟังที่อาจารย์ภาวินพูดเนี่ย ก็ใช่เลยปัญหาเนี่ย จะแบ่งเป็น สั้นๆสองเรื่องก่อนเรื่องหนี้สาธารณะเรื่องนึงกับเรื่องงบประมาณประจำปีอีกเรื่องนึงซึ่งทั้งสองเรื่องเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวพันกันอยู่แต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันซะทีเดียวใช่ไหมคะเรื่องมาเอาเรื่องงบประมาณประจำปีก่อนนะคะเพราะว่ามันก็เพิ่งจะจบการพิจารณางบประมาณประจำปีไปสดๆร้อนๆเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะคือมันมีปัญหาแล้วเราก็ได้พูดคุยกับทางหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำนักงบประมาณสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะแล้วว่ามันเป็นปัญหาจริงๆนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับเพดานการชดเชยการกู้เพดานการกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลเนี่ยแหละค่ะที่สุดท้ายแล้วมันทำให้ในปีที่เราไม่สามารถจัดเก็บ รายได้เข้าสู่คลังได้เต็มที่อย่างปีที่เรามีวิกฤตหรือปีที่เราต้องการที่จะ ลดหย่อน ภาษีหรือว่าใช้มาตรการทางภาษีช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของค่าครองชีพมากขึ้นก็คือในปีที่เราเนี่ยแหละค่ะมีวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะตั้งงบประมาณได้ อย่างเต็มที่เพราะว่ามันไปติดตัวเพดานหนี้ เพดานการกู้เพื่อชดเชยขาดดุล ยกตัวอย่างเช่นของปีนี้นะคะเนื่องจากว่าเราคำนวณมาแล้วว่าเราจะจัดเก็บรายได้ได้แค่ 3.4 ล้านล้านบาท พอเอาไปคำนวณกับเพดานการกู้เพื่อชดเชยขาดดุลเพื่อปิดแกปตรงความต่างระหว่างรายจ่ายกับรายได้เนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าเรากู้ได้สูงสุดเพียงแค่ 700,000 ล้านบาท ทำยังไงก็ไม่เกินไปจากนี้ ทำให้วงเงินงบประมาณทั้งหมดที่เราตั้งได้มันลดลงจากปีก่อนหน้าประมาณ 5.6% นะคะ ก็คือจากเดิมที่เคยตั้งไว้เกือบๆล้านล้าน พอปีนี้ก็เหลือ 3.1 ล้านล้านบาท ซึ่งมันจะไม่จบแค่ปีนี้นะคะ เพราะว่าพอปีหน้าเนี่ย ถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นไปตาม การประมาณการการคลังระยะปานกลางที่ออกมาจนถึงปี 68 แล้วเนี่ย ปีหน้าก็จะตั้งได้แค่ 3.2 ล้านล้านบาท 3.2 ล้านบาทมันยังน้อยกว่าปี 63 ด้วยซ้ำไปนะคะ ก็มันก็กลายเป็นปัญหาที่มันเป็นปัญหาในข้อกฎหมายนะคะ ของพรบหนี้สาธารณะ เนี่ยยังไงเนี่ยปีต่อๆไปเนี่ยเราก็จะเจอกับวังวนปัญหา ไม่สามารถที่จะ ใช้มาตรการทางการคลังหรือว่าการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นเครื่องมือที่จะทำเศรษฐกิจพลิก ไปตรงมาผ่านงบประมาณรายจ่ายประจำปี สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นก็คือเขาก็จะออกไปเป็นตัวพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินนะคะ อย่างที่เคยกู้ตอนปี 63 1 ล้านล้าน แล้วก็กู้ตอนปี 64 อีก 5 แสนล้านนะคะ ซึ่งก็จะเป็น อีกวิธีหนึ่งที่เขาจะเพิ่ม งบประมาณขึ้นมาได้ แต่ว่าเราก็ต้องแลกมานะคะ จากการที่ ไม่มี การระบุรายละเอียดโครงการใดๆ ไม่ได้มีแผนการใช้เงินใดๆเนี่ยที่จะมาขอกู้ ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่สะดวกนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอม สูญเสียความสามารถที่จะตรวจสอบหรือว่าแลกกับความโปร่งใสตรวจสอบได้ของงบประมาณไปนะคะ ซึ่งถามว่ามันก็เกี่ยวพันกับเรื่องหนี้สาธารณะด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นแค่หนึ่งในปัญหาเนี่ยสุดท้ายแล้วอีกเรื่องนึงที่มันจะตามมาก็คือยิ่งกู้มากหนี้สาธารณะก็ยิ่งเพิ่มขึ้น แล้วก็เราก็เข้าใจว่า ประชาชนจำนวนหนึ่งนะคะ แล้วก็ มี อีกหลายคนที่ก็กังวลเรื่องหนี้สาธารณะว่าที่เขาบอกว่ามันมีกรอบที่ 60% ต่อ GDP เนี่ย แล้วถ้าเกิดประเทศเนี่ยมันยังไปไม่ถึงไหน เราต้องการใช้เงินเพิ่มขึ้นแล้วเราจะทำยังไงค่ะก็ต้องบอกว่าตัวกรอบวินัยการคลังที่กำหนดเรื่อง กรอบหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ย ก็ยังแก้ไม่ยากเท่ากับตัวพรบหนี้สาธารณะที่ได้พูดไป เรื่องแรกนะคะก็คืออันนี้มันใช้ประกาศของคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังแห่งรัฐนะคะซึ่งก็มีท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนั่งเป็นประธานอยู่แล้วแล้วก็ปีนี้ก็คือเป็นปีที่ถึงครบกำหนดที่จะต้องมีการทบทวนตัวกรอบวินัยการเงินการคลังประจำทุกๆ3ปีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ทุกฝ่ายข้าราชการนะคะก็ดูจะเห็นตรงกันว่า 60% ต่อ GDP เนี่ยก็คงต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นมาในที่สุดนะคะแล้วก็น่าจะคุยกันใน เดือน2เดือนเนี่ยค่ะไม่สิงหาก็กันยาที่จะต้องมีการปรับตัวกรอบวินัยการเงินการคลังนี้ขึ้นไปนะคะซึ่งก็คุยกับทางสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเขาก็ยอมรับว่ามันมีปัญหาจริงแล้วก็กรอบนี้ก็เป็นกรอบที่ มันอาจจะเคยเป็นเขาเรียกว่าอะไร golden rule หรือว่าเป็น ตัวเลขที่ใช้กันทั่วโลกแต่ก่อนหน้านี้นะคะว่าใช้ว่าถ้าหนี้สาธารณะไม่เกิน 60% ต่อ GDP เนี่ยถือว่าประเทศเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็ยังอยู่ในกรอบวินัยอยู่นะคะแต่ว่าพอสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั่วโลกที่มันเกิดมาจากโควิดก็เหมือนจะเป็นฉันทามติกันทั่วโลกเช่นเดียวกันว่ากรอบตรงนี้เนี่ยมันควรจะต้องมีการทบทวนแก้ไขได้นะคะซึ่งก็กรอบแก้ได้แต่ว่าวินัยเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ยังต้องขอมาที่ ทำยังไงก็ได้ให้ออกเป็นงบประมาณเป็นพรบงบประมาณตามปกติไม่ว่าจะเป็นประจำปีหรือว่าเพิ่มเติมกลางปีก็ตามเพราะกระบวนการตรวจสอบก็จะเป็นไปได้ง่ายขึ้นเราจะเห็นรายละเอียดของโครงการมากขึ้นกว่าที่ผ่านๆมานะคะถ้าเรายังจำกันได้เนี่ยพรกเงินกู้1 ล้านบาท มีเอกสารให้เรา5หน้านะ500,000 ล้านบาทก็มี5หน้านะคะก็คือ ทุกอย่างเนี่ยก็คือให้ไปอยู่ในอำนาจของทางครม.ผ่านการตัดสินใจของคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้ทั้งนั้นเลยโดยที่ทางสภาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสตรวจสอบนะคะ ย้อนกลับมาเรื่องมาตรการโอเคมาตรการการเงินที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือมันจะมีความแตกต่างจาก การออกมาตรการต่างๆในการระบาดระลอกแรกนะคะการระบาดระลอกแรกเราจะเห็นการใช้ มาตรการต่างๆที่เรียกว่าเป็น blanket measure ก็คือ มันหว่านแหเราคำว่าหว่านแหมันจะ มีความหมายในเชิงลบอยู่นะคะแต่ว่ามันจะกระจายทั่วหน้าจริงๆในเรื่องของการพักชำระหนี้เองก็ดีหรือว่ามาตรการการกฎเกณฑ์การคำนวณหนี้เสียอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างทั่วหน้าทุกคนได้เหมือนกันหมดแต่ปีนี้เนี่ย คราวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะใช้ ในมาตรการที่ใช้ความสมัครใจของสถาบันการเงินมากขึ้นนะคะจนถึงทุกวันนี้เนี่ยการพักชำระหนี้ต่างๆหรือว่านโยบายการช่วยเหลือ ผู้กู้หรือว่าลูกหนี้ทั้งธุรกิจแล้วก็รายย่อยเนี่ยก็คือจะขึ้นอยู่กับความ สมัครใจของสถาบันการเงินเป็นหลักยกเว้นตัว soft loan นะคะกับตัว asset warehousing ซึ่งจะออกมาผ่านพรก.อีกฉบับหนึ่งนะคะเราก็เลยจะเห็นความแตกต่างหลากหลายกันมากบางแห่งก็พัก2เดือนบางแห่งก็ลดค่างวดบางแห่งก็ พัก3เดือนบางแห่ง เบี้ยก็ไม่เหมือนกันอีกอะไรเงี้ยนะคะรวมไปถึงสถาบันการเงินที่ไม่ใช่แบงก์ต่างๆเนี่ยที่ยังไม่ได้อยู่ภายใต้กำกับของใครเลยอย่างเช่น Finance หรือว่าบริษัทเช่าซื้อซึ่งก็อินดี้มากในเรื่องของมาตรการนะคะบางแห่งเนี่ยก็ไม่ช่วยเหลืออะไรเลยด้วยซ้ำไปเนื่องจากว่าด้วยความที่ไซส์ของเขาก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากพอด้วยนะคะแล้วก็เจอผลกระทบทางด้านสภาพคล่องเหมือนกันก็เลยไม่ได้มีมาตรการที่ลูกหนี้จะได้รับประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่ใน Finance หรือว่าบริษัทเช่าซื้อเล็กๆนะคะถ้าเรามองเห็นอย่างพวก แท็กซี่ ที่ไปเช่าซื้อตามบริษัท leasing เล็กๆหรือว่าผ่านสหกรณ์ด้วยกันเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็โดนยึดรถกันทั่วหน้านะคะเพราะว่าไม่ได้เข้า สู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแบบที่แบงก์ชาติได้ออกมาแล้วก็ใช้กับบริษัท leasing อื่นๆทั่วประเทศ leasing ใหญ่ๆทั่วประเทศประมาณ12แห่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ยังรอดูอยู่ว่าจะมีการ ผลักดันมาตรการอะไรที่มันเป็น blanket measure มากขึ้นหรือเปล่าในช่วงหลังนะคะเนื่องจากว่า มาตรการหลายๆอย่างมันออกมาตั้งแต่ตอนประมาณเดือนเมษายนนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์มันยังไม่ได้รุนแรงเหมือนกับทุกวันนี้ด้วยซ้ำไปนะคะอยากจะแถมท้ายเรื่องของมาตรการเยียวยาที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้สักเล็กน้อยนะคะว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นมาจริงๆนะคะแล้วก็การที่ เราเอามาตรการเยียวยาไปผูกกับระบบประกันสังคมเนี่ยมันก็ทำให้เห็นปัญหาหลายอย่างโอเคข้อดีมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งซึ่งเราก็เห็นมานานแล้วว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยไม่ได้อยู่ภายใต้ระบบการคุ้มครองทางสังคมใดๆค่อนข้างมากนะคะแล้วก็จริงๆเราพูดกันตั้งแต่ปีที่แล้วดิฉันเองก็พูดฉันจำไม่ได้ว่าที่พรรคมีงานพูดหรือเปล่าคุณธนาธรก็น่าจะพูดเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องของการจูงใจให้แรงงานนอกระบบเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา 40 มากขึ้นนะคะตอนนี้เขาก็ทำแล้วเขาทำอาจจะทำไม่เต็มรูปแบบนะคะโดยที่ไม่ได้เข้าใจว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการที่คนเนี่ยไม่เข้าสู่ การประกันตนตามมาตรา 40 ของเป็นที่เป็นแรงงานนอกระบบเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันยังไม่จูงใจมากพอนะคะ ระบบการให้บำนาญหลังจากที่ เกษียณอายุไปแล้วอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยดีมากเลยนะคะยังไม่พอกินอ่ะพูดง่ายๆนะคะถึงแม้ว่าจะส่ง สมทบไปเต็มแม็กซ์ที่เดือนละพันแล้วก็ตามเนี่ยนะคะหรือปัญหาในเรื่องของความการสมทบจากรัฐบาลที่ไม่เท่าเทียมคือมันมีแนวคิดที่จะเอากองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยเข้า มาทดแทน การประกันตนตามมาตรา 40 นะคะอยู่ช่วงหนึ่งนะคะแล้วถ้าเราไปดูเนี่ยมาตรา 40 เองเนี่ยรัฐเองจะช่วยสมทบเงินเข้าไปในทุกๆกรณีรวมกันแล้วเนี่ยประมาณ 50% max เต็มที่เนี่ย 50% แต่กองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยรัฐเนี่ยจะส่งเงินสมทบเข้าสู่กองทุนเนี่ย 50-100% จากยอดที่ประชาชนเป็นคนสมทบการออมเข้ามานะคะหรือว่าถ้าเราดูกองทุนอื่นอย่างเช่นกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ยรัฐสมทบ 170% นะคะของที่ข้าราชการสมทบเข้ามามันเลยมีความลักลั่นกันอยู่แล้วมันก็ทำให้มาตรา 40 เนี่ยมันไม่น่าดึงดูดสำหรับแรงงานนอกระบบมาเป็นระยะเวลานานพอตอนนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าบังคับทำบังคับเข้าสู่บังคับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนแล้วก็เพื่อที่จะแลกกับเงิน 5,000 บาทนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะมีความยั่งยืนหรือเปล่านะคะ เรื่อง9กิจการก็หลายๆท่านอาจจะมีการพูดถึงไปบ้างแล้วว่ามันก็อาจจะไม่ช่วยตอบโจทย์อะไรในช่วงนี้เนื่องจากว่าผลกระทบเนี่ย มันมีลิงเกจไปถึงอุตสาหกรรมอื่นๆมากมายนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่อยู่อุตสาหกรรมเดียวกันบางทีเนี่ยก็อาจจะเกิดการตีความต่างกันโดยสำนักงานประกันสังคมด้วยซ้ำอย่างเช่น บริษัทอีเวนต์หรือ organizer เนี่ยจะเข้า1ใน9มา1ใน9กิจการนะคะแต่สถานที่ที่ให้บริการจัดอีเวนต์ ไม่นับว่าเป็น1ใน9กิจการอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นมันทำให้มันก็มีคนที่ได้รับผลกระทบจริงแล้วก็เข้าเกณฑ์ด้วยแต่ด้วยความการตีความเนี่ยกลับกลายเป็นว่า ไม่เข้าเกณฑ์นี้ไปแล้วก็ทำให้หลุดนะยังไม่ต้องพูดถึงว่าอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะคะหรือว่าอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมเดียวกันแต่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แดงเข้มนะคะแต่ว่าได้รับผลกระทบแน่นอนที่คุณฉัตรพูดไปแล้วตลาด พอตลาดกลางที่ขายสินค้าเกษตรปิดลงนะคะ คนที่เป็นซัพพลายเออร์คนที่เป็นผู้ผลิต เกษตรเนี่ยก็เดือดร้อนกันทั้งประเทศไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะในพื้นที่ที่มีตลาดแต่ว่าก็กลับไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาแต่อย่างใดนะคะการที่ เปลี่ยนเจ้าภาพนะคะจากเดิมที่เป็นกระทรวงการคลังโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยดูแลเรื่องการเยียวยา มาโดยตลอดเปลี่ยนมาเป็นกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมเนี่ยแล้วก็ไม่มีการเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลเดิมแต่อย่างใดแล้วก็ทุกคนก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่การกรอกข้อมูลการ define ตัวเองว่าอยู่ในกิจการใดหรือว่า การขอรับการเยียวยาที่จะต้องสมัครพร้อมเพย์ใหม่อะไรเงี้ยนะคะก็เท่ากับว่าเป็นความล้มเหลวของการบูรณาการเชื่อมโยงข้อมูลภาครัฐที่เราเห็นได้ อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ มาตรการด้านการศึกษาก็ออกมา สุดท้ายก็ออกมาแล้วทั้งลดค่าเทอมนะคะของทั้งระดับ ประถมมัธยมแล้วก็ระดับมหาวิทยาลัยนะคะแต่ว่าก็ออกมาค่อนข้างช้านะคะแล้วก็ มีเรื่องของการสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนออนไลน์ในที่สุดนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องตลกมากทั้งที่เราเนี่ยก็พูดในชั้นกมธ.ในชั้นกรรมาธิการกันไปว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีการตั้งงบในส่วนนี้ไว้เลยทั้งที่รู้ว่าในปีการศึกษาหน้ายังไงเราก็คงจะต้องเรียนออนไลน์กันอยู่แต่เขาก็บอกว่าเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วนะคะรวมไว้กับเงินอุดหนุนค่าหัวแต่สุดท้ายแล้วก็ปรากฏว่าจริงๆก็คงจะเตรียมไว้ไม่มากพอจนทำให้สุดท้ายก็มีการออกมาตรการช่วยเหลือ ตรงนี้เนี่ยผ่านเงินกู้ 500,000 ล้านเช่นเดียวกันนะคะก็ มี จะเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างกระจัดกระจายนะคะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นจุดตั้งต้นเป็นสารตั้งต้นให้แต่ละท่านได้ discuss กันต่อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับว่าง่ายก็คือยังมีจุดบกพร่องหรือจุดที่ต้องไปเติมเต็มอยู่อีกจำนวนมากเลยนะครับมี คุณตั๊กถามมาเรื่องความเสี่ยงการคลังจริงๆ ผมถามต่อเลยแล้วกันครับว่าการเราควรจะแค่ขยายเพดานหนี้เช่นเพิ่มจาก 60% ควรจะมีขอบเขตจำกัดไหม 70-80 หรือว่าเปลี่ยนหลักการในการคิดเรื่องนี้เลยไหมครับคุณไหมมีความเห็นยังไงครับ
ค่ะจริงๆเราก็ขายไอเดียนี้มาโดยตลอดว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ดูที่ตัวยอดหนี้คงค้างหรือว่า outstanding ต่อ GDP ใช่ไหมคะควรที่จะ shift ไปดูภาระหนี้ต่อรายได้ภาระหนี้ก็คือว่าเราต้องส่งเงินต้นกับดอกเบี้ยเท่าไหร่ในแต่ละปีนะคะเมื่อคำนวณเทียบกับรายได้รัฐบาลที่จะเก็บได้นะคะซึ่งตรงนี้เขาก็มีเกณฑ์อยู่เหมือนกันน่าจะอยู่ประมาณ 15% คือมันมีภาระหนี้หลายตัวมากที่รวมรัฐวิสาหกิจด้วยรวมหรือไม่รวมอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดดูภาระดอกเบี้ยอย่างเดียวต่อรายได้เนี่ยน่าจะไม่เกิน 15% ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงไม่เกิน 15% อยู่นะคะก็ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะ เห็นได้ชัดถึง ความสามารถในการชำระหนี้ของรัฐบาลมากกว่าการดูแค่ยอดคงค้างโดยรวมซึ่งมันไม่ได้บอกอะไรเลยเมื่อเทียบกับ GDP เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่า GDP จะ สะท้อนรายได้ที่รัฐบาลสามารถจัดเก็บได้เพราะเราก็รู้ว่าประเทศเราก็เป็นประเทศที่มีปัญหาในเรื่องของการจัดเก็บภาษีเช่นเดียวกันนะคะเพื่อไม่ให้ว่าเราจะไม่พูดอะไรซ้ำกันนะคะเดี๋ยวจะมีประเด็นหนึ่งที่ดิฉันเห็นมาตลอดจากการทำงานที่ในที่เองก็ดีหรือว่า การทำงานในฐานะสสที่ผ่านมาเนี่ยคือโควิดเนี่ยมันไม่ได้สร้างผลกระทบ เฉพาะในเชิงเศรษฐกิจหรือในเชิงสังคม แต่อย่างเดียวแต่ว่ามันทำร้ายเรามากกว่านั้นเนี่ยมันคือเรื่องของ มันทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจต่อรัฐนะคะอันเนื่องมาจากเรื่องของความรู้สึกความเหลื่อมล้ำหรือว่าความอยุติธรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากการให้บริการสาธารณะที่ไม่เท่าเทียมไม่เป็นธรรมหรือว่าการที่รัฐไม่ฟังเสียงไม่ฟัง ข้อเรียกร้องต่างๆของคนที่ได้รับผลกระทบหรือว่าได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะคะที่ผ่านมา ที่ฉุกคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะจากการไปออก Clubhouse หลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีหลายๆท่านเนี่ยพูดกันเรื่องถามกันมาเรื่องของการที่ถ้าเขาจะทำอารยะขัดขืนโดยการไม่เสียภาษีให้กับรัฐเนี่ยเขาจะทำได้ไหมมันเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันถึงจุดที่เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จะเสียภาษีไปทำไมถ้าทุกวันนี้อยากได้อะไรอยากทำอะไรก็ต้องบริจาคกันเอาเองโรงพยาบาลขาดของก็ต้องบริจาค คนเดือดร้อนไม่มีข้าวกินก็ต้องบริจาคอย่างที่โครงการปันอิ่มปันสุขที่อาจารย์ภาวินเข้าไปร่วมทำงานมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือมันเกิดความรู้สึกว่า แล้วมันก็ยังเกิดความเหลื่อมล้ำอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงการตรวจการเข้าถึงวัคซีนการเข้าถึงการรักษาพยาบาลต่างๆที่มันก็จะถ้าเรื่องอื่นๆมันจะทำให้เกิดแผลเป็นเนี่ยเรื่องนี้ดิฉันก็คิดว่ามันก็ทำให้เกิดแผลเป็นในใจคนจำนวนมากเช่นเดียวกันว่าความอยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นกับพวกเขาเนี่ยมันทำให้สุดท้ายแล้วมันจะ ส่งผลกระทบต่อเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจต่อรัฐน่ะ หรือว่าที่เรียกว่า public trust ใช่ไหมคะว่าถ้าเขาไม่ไว้ใจรัฐอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นตัวรัฐบาลหรือว่าจะเป็นตัวรัฐในฐานะของระบบทั้งหมดเนี่ยมันก็จะทำอย่างอื่นต่อไปในอนาคตเนี่ยมันก็ยิ่งยากขึ้นโดยเฉพาะในเฟสของการฟื้นฟูที่มันต้องแรงร่วมใจกันมากซะยิ่งกว่าตอนที่เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปซะอีกเนี่ยถ้าเกิดทุกอย่างที่รัฐพูดที่รัฐชี้แจงที่รัฐพยายามที่จะไกด์สังคมให้ไปสู่จุดหนึ่งเนี่ยแต่ว่าคนเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อถือไม่ได้มีความไว้ใจอีกต่อไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการว่าฉันไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะทำได้แล้วก็สุดท้าย ผลลัพธ์หรือว่าเอาคำสุดท้ายมันก็จะไม่ได้ไปในจุดที่รัฐวางไว้เช่นเดียวกันแล้วไอ้กระบวนการที่จะฟื้นฟูความไว้เนื้อเชื่อใจ ตรงนี้เนี่ยกลับคืนมามันก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า ความเสียหาย damage ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมัน damage ไปถึงขั้นไหนถ้าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วยังพอที่จะฟื้นฟูความไว้ใจอยู่อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะในเมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนถูกกระทำถูกได้รับความรู้สึกว่าฉันจะเสียภาษีไปทำไมในเมื่อทุกวันนี้ก็ยังต้องควักเงินบริจาคกันอยู่ ทั้งเห็นความล้มเหลวความ ไม่รับฟังความคิดเห็นใดๆเห็นความไม่ตอบสนองต่อความต้องการใดๆที่ได้มีการเรียกร้องกันออกไปเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า คิดว่าควรจะต้องเรสเรื่องนี้ในช่วง ยุคหลังโควิดเช่นเดียวกันว่าไอ้กระบวนการที่จะต้องฟื้นฟูความเชื่อมั่นความไว้ใจต่อรัฐเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งอันที่มันเป็นตัวแปรสำคัญเช่นเดียวกันว่าประเทศเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูกลับคืนมาได้หรือไม่ในเมื่อ ประชาชนเนี่ยมีความคิดเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกไม่ไว้วางใจในรัฐที่จะต้องมา ดูแล ชีวิตของพวกเขาแบบนี้ค่ะก็อยากเรสประเด็นนี้ไว้ค่ะ